ในโลกของปืนพกสั้นที่เต็มไปด้วยความหลากหลายนั้น น้อยกระบอกนักที่จะอยู่ยงคงกระพันและได้รับความนิยมมาเป็นเวลากว่าร้อยปี อย่างเช่นปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของจอห์นบราวนิง เมื่อได้รับความนิยมมากก็ทำให้มีผู้ผลิตมาก โรงงานผลิตปืนแทบจะทั่วโลกต่างก็ผลิตปืนแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เข้าสู่ตลาด ทำให้ปัจจุบันคาดการณ์กันว่ามีปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่หลายล้านกระบอกทั่วโลกครับ แต่ด้วยความที่มันผลิตมานานนี่แหละครับ ทำให้หลายๆอย่างเป็นข้อจำกัดของตัวมันเองเมื่อเทียบกับปืนสมัยใหม่อย่างเช่นขนาดที่ใหญ่โตของมันและระบบแมกกาซีนแบบแถวเดี่ยวที่จุกระสุนได้น้อย ปัจจุบันในมุมของปืนสำหรับใช้พกพาป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ แม้ว่าจะมีการพัฒนาแตกแขนงออกไปเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาดที่เล็กลง หรือว่าเพิ่มความจุแมกกาซีนเป็นแบบสองแถวคู่อย่างเช่นระบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็ยังคงเป็นข้อจำกัดของตัวมันเองที่ไม่สามารถแข่งขันกับตลาดกระแสหลักได้ดีเท่าในสมัยก่อนครับแต่ด้วยความคลาสสิกของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นปืนระดับตำนานและเป็นปืนในดวงใจของใครหลายๆคน ทำให้มันเป็นปืนที่มีเสน่ห์ทุกครั้งที่หยิบมาใช้งาน การแข่งขันยิงปืนรณยุทธ์หรือ ipsc ในประเภท Classic Division คือการนำเอาความหลงไหลในปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กลับมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นการนำเอาปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ใช้แมกกาซีนแถวเดี่ยวมายิงแข่งกัน ปืนที่นำมาใช้แข่งกันก็จะต้องมีหน้าตาที่ไม่ต่างไปจากปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Classic รุ่นเก่ามากนักครับ อย่างเช่นสไลด์ต้องเป็นทรงแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และไม่เจาะรูสไลด์จนทะลุเพื่อลดน้ำหนัก ลวดลายภายนอกจะเป็นแบบไหนก็ได้ สไลด์ทรง round top tri-top ได้หมด มีลายกันลื่นอะไรก็ได้ครับ คางปืนไม่เต็มโดยวัดจากความยาวคางปืนจนถึงรูสลักคันค้างสไลด์ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ใส่บ่อแมกกาซีนได้โดยที่ตัวบ่อแมกกาซีนมีความกว้างไม่เกิน สามสิบห้า มิลลิเมตร หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่ง bul หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Cesar กระบอกนี้ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับแข่งขัน ipsc Classic Division โดยให้ robert cernigoj แชมป์ European ipsc Classic Division ชาวสโลเวเนียเป็นผู้ร่วมออกแบบปืนกระบอกนี้ครับ สำหรับชื่อรุ่น Cesar นั้นก็มาจากร้านขายอุปกรณ์แต่งปืนของเขาที่ชื่อว่า Cesar Shop นั่นเองครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะครับ เริ่มจาก Unbox นะครับ เปิดกล่องกระดาษเจอซองผ้าสำหรับใส่ปืน และมีคู่มือการใช้งาน ชุดแปรงทำความสะอาด สปริง recoil เบอร์ต่างๆ แถมแมกกาซีนจุ สิบ นัดให้ สาม อันและตัวปืนครับ ปืนลงกล่องมาตรฐาน ipsc Standard Box สำหรับ Classic Division ได้แบบสบายๆ ไม่ต้องยัดครับสำหรับปืนรุ่น Cesar นี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในตระกูล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของ bul แล้วนะครับ ตัวปืนทำจากสเตนเลสทั้งกระบอก ขนาดปืน full size ลำกล้องยาว ห้า นิ้วแบบ bull barrel ชุบผิวไทเทเนียมไนไตรสีทองครับ ไกอลูมิเนียมชุบอโนไดซ์สีทอง และบ่อแมกกาซีนทำจากทองเหลืองเพื่อถ่วงน้ำหนัก ทำให้ปืนกระบอกนี้มีน้ำหนักปืนเปล่าพร้อมแมกกาซีนอยู่ที่ หนึ่งพันสามามร้อยสิบสี่ กรัมครับ สไลด์ของปืนมีลาย checker กันลื่นเป็นลายคล้ายใบมะกอกนะครับ ในว่าให้เข้ากับชื่อรุ่น Cesar ของตัวปืนครับ มีลายกันลื่นให้ทั้งด้านหน้าและหลังรวมถึงด้านบนครับ และระหว่างช่องคายปลอกกระสุนกับศูนย์หลังก็จะมีการยิงเลเซอร์เป็นลายเซ็นของโรเบิร์ตผู้ออกแบบไว้ด้วยนะครับ ชุดศูนย์ปืนจะเป็นแบบมาตรฐานสำหรับยิงแข่งขัน ipsc ครับ ศูนย์หลังทรงโบมาปรับได้ สี่ ทิศทาง ใบศูนย์ใหญ่เซาะร่องกันแสงสะท้อน ส่วนศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงขนาด หนึ่งมิลลิเมตรครับ ลำกล้องทรง bull barrel ปลายโตครับ ชุบผิวไทเทเนียมไนไตรท์ทั้งอันเพื่อเพิ่มความลื่นและทนทานทั้งรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนครับ มีทางลาดป้อนกระสุนแบบ knurling ramp คือใต้ ramp ตรงนะครับ สไลด์และด้านในของปืนเก็บงานมาเรียบร้อยดีครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Cesar set สปริง recoil ติดปืนไว้ที่ สิบ ปอนด์ทำให้สไลด์เบาดึงขึ้นง่าย จับถนัดทุกท่าและทุกจังหวะ ซึ่งเหมาะสมสำหรับการแข่งขันครับ หากยังรู้สึกว่าเบาไม่พอหรือว่าหนักเกินไปก็มีสปริง recoil แต่งแถมมาให้ในกล่องคือ เก้า และ สิบเอ็ด ปอนด์ให้เลือกใช้ครับ ส่วน guide rod จะเป็นแบบ toolless ที่แปลว่าไม่ต้องใช้เครื่องมือในการถอดครับ ถอดออกได้โดยเมื่อค้างสไลด์ให้กดปลาย guide rod จะมีขากระดกขึ้นไปยันกับหลอดครอบสปริงและถอดปืนได้เลยครับ ในการประกอบกลับก็เหมือนกันครับ เมื่อประกอบแล้วแค่ดึงสไลด์ถอยหลังให้สุดเป็นอันเรียบร้อยครับ นกสับเจาะโปร่งน้ำหนักเบาสับเร็วหงอนนกสับยื่นออกมาในตำแหน่งพอดี ใช้นิ้วโป้งง้างนกง่าย นอกจากนี้ยังมีหงอนหลังอ่อนยื่นออกมากันสไลด์บาดง่ามมือผู้ยิงด้วยครับ เซฟห้ามไกของปืนกระบอกนี้มีให้ทั้งสองข้างนะครับ แต่งมาอย่างดีกดใช้งานได้ง่ายและสะดวก และในการยิงแข่งขันที่ต้องใช้ความรวดเร็วจนบางทีก็รีบเร่งนั้น การที่เรา grip ปืนสูงๆก็มีโอกาสที่นิ้วโป้งของเราที่วางอยู่บนใบเซฟห้ามไกจะเบียดกับสไลด์จนเป็นเหตุให้ปืนติดขัดได้ ปีกเซฟของปืนกระบอกนี้จึงออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่และมีการ์ดกันนิ้วเบียดสไลด์ขณะยิงทั้งสองด้านครับ ในส่วนของโครงปืนส่วนล่างทำออกมาได้น่าสนใจครับ เริ่มจากบ่อแมกกาซีนทองเหลืองขนาดใหญ่โตมโหฬารที่ทำออกมาได้ตรงตามกติกาของ ipsc Classic Division ครับ ประกับด้ามทำจากคาร์บอนไฟเบอร์มี checker รายละเอียดทั้งหน้าและหลังด้ามครับ checker หน้าลายตารางส่วนด้านหลังจะเป็นลายข้าวหลามตัด ซึ่งช่วยเพิ่มการเกาะยึดได้ดีทั้งคู่ครับ ประกับด้ามไฟเบอร์นี้นอกจากเพิ่มความสวยงามดุดันแล้วตัวประกับด้ามค่อนข้างหนานะครับ ช่วยเติมเต็มเนื้อของด้าม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่มีลักษณะแบนให้ grip ปืนได้เต็มไม้เต็มมือดีมากครับ และใต้โกร่งไกมีการปาดเว้าเล็กน้อยเพื่อให้ grip ปืนได้สูงและสบายมือครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนมีแผ่นเสริมความสูงและติดตั้งเยื้องมาทางด้านหลัง รวมถึงมีการปาดเว้าเอาเนื้อประกับด้ามออกเพื่อให้ใช้นิ้วโป้งกดได้ง่ายครับ ซึ่งทั้งปุ่มปลดแมกกาซีนเสริมและบ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่ของปืนกระบอกนี้ทำให้การเปลี่ยนแมกกาซีนแบนๆใส่ในด้ามแบนๆของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั้นกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ แมกกาซีนที่แถมมากับปืนจะเป็นแบบจุ สิบ นัดของเมกานะครับ เจาะรูให้มองเห็นจำนวนกระสุนในแมกกาซีนทั้งสองด้านและมีตัวเลขกำกับนะครับ มาพร้อมส้นแมกกาซีนเสริมความสูงเพื่อให้ใช้กับบ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่ได้สะดวกครับ ไกปืนจะเป็นแบบ modular ถอดเปลี่ยนทรงและระยะหน้าไกได้ครับ ทำจากวัสดุอลูมิเนียมชุบผิวอโนไดซ์สีทองให้เข้ากับตัวปืน สำหรับตัวที่ติดปืนมาจะเป็นแบบ short curve นะครับ ไกทำออกมาได้เบาและคมเฉียบดีครับ แต่งมาสำหรับแข่งโดยเฉพาะครับ น้ำหนักไกกำลังดี ชั่งน้ำหนักไกได้ สอง ปอนด์ครับ ในการยิงทดสอบนะครับ ตัวปืนแต่งมาสำหรับใช้แข่งขันอยู่แล้ว ยิงง่ายและสนุกครับ ในเรื่องความแม่นยำนั้นก็หายห่วงครับ น้ำหนักปืน หนึ่ง โล สาม ขีดทำให้สู้กับแรง recoil ของกระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตรแบบ minor ได้สบายๆ น้ำหนักไกปืน สอง ปอนด์นะครับ reset สั้นสไตล์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั้นก็ทำออกมาได้ดีและยิงสนุกมาก ผมลองยิงทั้งแบบ Control Pair และ Double Tap ใส่เป้า สอง ระยะ ถือว่าไกปืนสั่งได้ดังใจเลยครับ บ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่และปุ่มปลดแมกกาซีนเสริมความสูงก็ช่วยให้สามารถเปลี่ยนแมกกาซีนได้ง่ายและไม่ติดขัด ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมากในการแข่งขัน Classic Division ที่ต้องเปลี่ยนแมกกาซีนบ่อยๆครับ bul หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Cesar ให้ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับใช้ในการแข่งขันมาครบหมดแล้วนะครับ เพียงแค่หาแมกกาซีนเพิ่มอีกประมาณ สี่ถึงห้า อัน เพราะว่าในการแข่งขันอาจจะต้องใช้แมกกาซีนมากสุดถึง เจ็ด อันต่อหนึ่ง stage เท่านี้ก็สามารถนำไปลงแข่งขันแบบหล่อๆได้เลยครับ ขอขอบคุณ ปืนมิตรภาพผู้แทนจำหน่ายปืน Bul Armory แห่งประเทศไทยเป็นผู้ส่งทดสอบ บริษัท Bullet Master บริษัทไทยอาร์มส์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ bul หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Cesar อย่างละเอียดโดย บรรดุศรีธัญรัตน์ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าแปดศูนย์ กุมภาพันธ์ หกหก และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ